โอ้60 กว่ากิโล แต่นี้ไม่ใช่ลูกหาบนะครับคุณพ่อหาบอันนี้แม่หาบครับไม่ใช่ลูกหาบ
ที่รับดีแต่
วันนี้2เที่ยวก็ 3,000 กว่าแล้วนะลูกเนาะโอ้ นี่เยอะเลยนี่ ต้องเท่าเที่ยวห่างตัวนี่ Let's go แสดงว่าวันนี้หนูทำเงินเกือบ 2,000 ใช่ไหม โอ้โหนี่เด็กโรงเรียนอนุบาลครับนักเรียนป.6 ครับคุณพี่จักกิโลครับนี่ครับทั้งหมดหนึ่งหลายเลย70 กว่ากิโล
ผมมาข้างหลังครับ โอ้สุดยอด
นม วันนี้ได้กี่รอบแล้วลูก
สองครับ อันนี้รอบสองแล้ว
2รอบไปถึงไหนครับ
ข้างบนนู่นเลยครับ หลังแป
ข้างบนหลังแปดูสิครับหลังแปข้างบนนี่รอบที่2ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยรอบที่2รอบหนึ่งนี่คิดเป็นเงินนี่รอบละประมาณเท่าไหร่วันนี้
รอบละ1,000 กว่าบาทครับ
รอบละ1,000 กว่าบาทแสดงว่าวันนี้หน่อๆก็ 2,000 กว่าใช่ไหมลูก
รอบละผมก็หา60 โลก็1,800ครับ
1,800
ประมาณ3,000
3,000โอ้โหนี่เยาวชนเป็นตัวอย่าง อายุเท่าไหร่แล้วลูก
17 ปีครับ
17 ปีถ้าเป็นนักเรียนก็จบม.6 แล้ว
ครับ
เดี๋ยวนี้เรียนต่อไหม
เรียนกศนครับ
เรียนกศนดีมากนี่หาเงิน ช่วยพ่อแม่นะช่วยเหลือตัวเองนี่
เพราะแม่ขายของอยู่ข้างบนเนี่ย
พ่อแม่ขายของอยู่ข้างบนด้วยโอ้โหสร้างรายได้วันหนึ่งไม่ต้องพูดมากนะลูกเอาวันละพันนี่มันเท่าไหร่แล้วเนาะลูกเนาะวันที่ได้
หาจากไหนได้
บางวันก็ได้บางวันก็ได้น้อยก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเป็น งานที่ เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับต้องแข็งแกร่งแข็งแรงจริงๆกว่าจะถึงหลังแป 5-6 กิโล นี่ครับข้าวสารครับข้างละ30 กิโลใช่ไหมลูก ข้างละ30 กิโลเป็น60 กิโล รอบนี้นี่หนูได้เท่าไหร่นะลูกคิดเป็นเงิน 1,800 นะครับนี่ วันนี้2เที่ยวก็ 3,000 กว่าแล้วนะลูกเนาะ โอ้เนี่ย ข้าวสารมันหนัก
ผมมาข้างหลังครับ โอ้สุดยอด เอาข้างหลังไม่ถูกครับ
ข้างหลังไม่ถูก
ครับ
มันก็ไม่รู้จะว่ายังไงครับ เหมือนแบกก้อนหินเลย60 กิโล เนี่ยด้วยเราไม่เคยมันหนักมากๆเลย โอ้โห จะให้ผมเดินเหรอไม่รู้จะถึง39ไหม ยอมใจลูกๆเยาวชนนะครับ เนี่ย เด็กอายุ 16-17 ปี แบกข้าวสาร60 กิโลขึ้น อุทยานแห่งชาติภูกระดึง จนถึงหลังแปก็ประมาณเกือบ6 กิโล ทางสูงชัน นี่สุดยอดนี่ตัวเล็ก ตัวเล็กหนูอายุเท่าไหร่ลูก11 ปี เป็นนักเรียนชั้นป.6 ใช่ไหมลูกโรงเรียน อนุบาลชุมชนภูกระดึงวันนี้หนูเอากี่กิโล ฮะ30 กว่าคิดเป็นเงินเท่าไหร่ลูกวันนี้900เกือบพันเนาะวันนี้เที่ยวที่เท่าไหร่แล้วหรือเที่ยวแรก เที่ยวที่2แล้ว แสดงว่าวันนี้หนูทำเงินเกือบ 2,000 ใช่ไหม โอ้โหนี่เด็กโรงเรียนอนุบาลครับนักเรียนป.6 ครับ โรงเรียนอนุบาลภูกระดึงไปลูกโชคดีนะครับ เยี่ยมมากเลยมีร่มด้วยมีเพลงให้ฟัง นี่ ได้ลูกไปเดินทางปลอดภัยโชคดี Let's go ของลูกหาบแต่ละคนก็คนละแนว บางคนท่านก็ฟังเพลงเบาๆเย็นๆ หาบสบายๆไม่อะไรมากมาย บางคนก็สนุกสนุก หาบไปด้วยสนุกไปด้วย ลูกหาบก็ยังคอยทยอยขึ้นอยู่เด้ครับอันนี้บ่แม่นลูกหาบกับอีพอหาบคักๆนี่แหละครับนี่ คุณพี่จักกิโลครับนี่ครับทั้งหมดนี่หลายเลย
ว่าแล้วครับ
40กว่าเนาะ โอ้ไปฮอดหลังแปแม่นบ่ครับ จักโมงคิดว่า
บ่าย 3พอแล้วครับ
บ่าย 3บ่าย 4เนาะโอ้ขอโทษครับอายุเท่าไหร่ครับพี่เนี่ยเฮาแบกหนักๆนี่ได้
10ครับ
เท่าไหร่ก็ครับ
60
ป๊าดคนอายุ60ครับเบิ่งนี่ พี่ลึกคักแท้โอ้เป็นกำลังใจให้ได้พี่เด้อ ครับเองไปน้ำเต้นไปน้ำย้อนไปน้ำ โอ้ยเอาเป็นกำลังใจให้เด้อ ครับครับครับ <laughs> ขึ้นแล้ว เอาสู้ๆครับพี่เป็นกำลังใจให้ครับ เนี่ยมวนเต้นใส่คือสิเต้นใส่นะพี่เก๋ นี่ครับ ตั้งแต่ระบบเสียง ก็หนักไปหลายกิโลเลยเด้นี่ 6 กิโลเฉพาะเครื่องเสียง รวมแล้วจักกิโลครับพี่นี่
50ครับ
50 กิโลโอ้กับคนในวัย30 ปี แม่นอยู่บ่ โอ้40ยังหนุ่มรออยู่เว้ยเป็นกำลังใจให้นะพี่นะ โอ้อันนี้ไม่ยังเนาะนี่เนาะอิเล็กทรอนิกส์นี่ เครื่องดูดฝุ่น เสียวไปดูดภูกระดึงว่าซั่นดูครับ โอ้จักกิโลเนาะนี่เนาะ บ่หลายเนาะไปฮอดไสครับพี่ หลังแปรพุ่นละเนาะโอ้เอาเป็นกำลังใจให้ ครับ โอ้ย500 เมตรไปจักสิฮอดบ่ฮอดบ่นี่ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตไปเรื่อยๆทีมนี่ม่วนเป็นตาใน เสียดายแต่บ่เปิดหมอลำเนี่ย เปิดแอนอรดีให้แน่นะบอกสั่นกับลำไยหำหายทองคำแน่นะ นี่ลูกหาบเขาก็มีความสุข มี power box เอ้ย power bank เปิดเพลง ชอบใครชอบเรา คนนี้ก็ชอบในแนว สตริงยุค 90 นี่ จักกิโลพี่ยังไงนี่ รวมแล้วจักกิโลก็70 กว่ากิโล เบิ้งบัดนี้ คุณพี่หาผู้นี้บัดนี้ โอ้ น้ำครับน้ำน้ำน้ำโอ้เอาเป็นกำลังใจให้เด้อ เป็นกำลังใจให้นักสู้ นักสู้ภูทรแอนภูกระดึงแต่ละคนครับ โอ้โห โอ้ เยอะเลยนี่ เก่งมากเลยลูก นี่เยาวชนตัวอย่างดูเยาวชนตัวอย่าง เก่งมากๆเลยครับฮะ นะ ไข่ขังละ40 กิโลเป็น80 กิโล ปาดและปาดและปาด
เท่าไหร่นี่2,400บ่เที่ยว
อัน
ครับ ป๊าดมือหนึ่ง
มือหนึ่งเนี่ยเจ้าของหนูนี่ มือหนึ่งนี่เที่ยวนี้ได้เท่าไหร่เลยลูกเท่าไหร่ราคาเป็นเงิน
ของเขาได้2,400
ของเขาหมายถึงของหนูนี่เหรอลูก
ของแฟนหนู
โอ้ของแฟนหนูได้2,400
ของหนูได้1,200
ของหนูได้1,200ก็คือนี่คือของหนูเนี่ย1,200
ถังละสาม
โอ้โห
ถังละ
ทางละ 20
แค่มื้อเดียวนี่แหละ
20ครับ เยี่ยมมากเลย เนี่ยแสดงว่าสองคนนี่แฟนกันนี่ทำรายได้วันหนึ่งโอ้ 3-4 พันนี่เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับลอกเลียนไม่ได้นะครับ ไม่ใช่หลับแล้วเหรอนั่นน่ะ นี่ลูกหาบของแท้ หลับแล้ว
อันนี้แม่หาบไม่ใช่ลูกหาบ
อันนี้แม่หาบครับไม่ใช่ลูกหาบ
คือหลับดีแต่บัด
สิบ่เหมือนพอดีบ่
บ่เหมือน
หาบไปก็
ไปซ้ำแห้ง
โอ้ไปซ้ำแหกเอาบ่หาบไปก็เบาไปแล้วมันผมหาบนี่ก็สิหมดพอดีละสิไปฮอดไสนอนี่นอ
ไปฮอดซ้ำแหก
เฮ้ย อย่าไปฮอดแต่ซ้ำแหกน่ะ เอาอันแปรหลังพุ่นละหลังแปรพุ่นละ
เบิ่งแต่รองเท้ากันกับบ่แม่น
ต้องเท่าเที่ยวห่างตัวนี้
กันว่ามันสิไปเที่ยวห่าง
<laughs> ต้องเท่าเที่ยวห่างเมื่อยาง adventure เวลาขึ้นนะ ขึ้นที่ภูกระดึงนะ ขึ้นนี่จะเหนื่อยมากเลยนะเหงื่อนี่จะแตกเลยแหละ ขึ้นเนี่ยจะเหนื่อยล้าเดินสัก 20-30 เมตรเหนื่อยล้า มันจะต่างกันกับขาลง ขาลงเนี่ยมันจะไม่เหนื่อยจะไม่หอบแต่เราจะ ปวดเราจะ ปวดหรือเหนื่อยหรือเท้าเนี่ยตั้งแต่ต้นขาเราเนี่ยลงไปจนถึงเท้าเนี่ย มันจะขาสั่นเขาเรียกว่าขาสั่น เพราะว่าเราต้องเบรก เราเบรกอยู่ตลอดเลยเพราะฉะนั้น ลงมาจากหลังแปเนี่ยระยะทางเกือบ5 กิโลเฉพาะตรงลงนะมาถึงที่ทำการอุทยานเนี่ยประมาณ แต่หรือ6 กิโล เราเป็นทางสูงชัน เวลาเราเบรกมาตลอดเนี่ยทำไมคนลง มาจากหลังแปเนี่ย เวลาลงเนี่ยต้องนั่งลงนั่งก้อนหินแล้วก็ค่อยหย่อนขาลงเพราะว่ามันเหนื่อยมันขามันจะสั่น นี่ก็คือเหตุทำไมเวลาคน ลงจากภูกระดึงกลับมาถึงบ้านแล้ว ตื่นเช้ามานะโทษนะเข้าห้องน้ำแทบไม่ได้ มันจะปวดมากเลยปวดระบมเขาถึงบอกว่าเที่ยวภูกระดึงตึงไปทั้งตัวนั่นแหละ นี่แหละ เพราะฉะนั้น ภูกระดึงก็ถือว่า ก็เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยอะ adventure นะ มาจากสมุทรปราการครับบินเดี่ยวเลย
ครับ <chuckles>
มาได้กี่วันแล้วครับ
มาตั้งแต่วันศุกร์ครับ
ตั้งแต่วันศุกร์2
2 คืน
คืน
ใช่
วันนี้กลับ
วันนี้กลับ
ทำงานไหม
ทำงานพรุ่งนี้ <chuckles>
ทำงานพรุ่งนี้โอ้โหเยี่ยมมากครับเป็นกำลังใจให้ครับเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นี่ก็คือนักท่องเที่ยวหรือนักเดินทางที่จะมาขึ้นภูกระดึงนะครับก็ถือว่ามาจากทั่วสารทิศก็คือทั่วประเทศไทย บางคนก็มารถโดยสารบางคนก็นั่งรถประจำส่วนตัวเองมานะครับเห็นไหมเราจะสังเกตเห็นว่ารถที่จอดอยู่บริเวณที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูกระดึงเขาจัดไว้นะโอ้โหรถนี่เป็นก็ไม่รู้กี่ร้อยคันนะมันเยอะมากๆไม่ต่ำกว่า200-300 คันนะนี่ก็คือเฉพาะ ผู้ที่เดินทางมาส่วนตัว แล้วก็นักท่องเที่ยวที่นั่งรถประจำทางอาจจะมาลงที่ผานกเขาแล้วก็นั่งรถสองแถว เขาเรียกว่ารถ สีแดงนะครับมาลง แล้วก็นั่งมาถึงอุทยานแห่งชาตินี่ก็ประมาณ16 กิโลนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ สู้ๆเด้อพี่เด้อโอ้ย รถเยอะมากๆเลย วันนี้คนขึ้นภูกระดึง900กว่า 900 กว่าคน นี่ขนาดรถอยู่ตรงนี้นะ อยู่บนอุทยานอีกก็เต็มไปหมดเลยแทบไม่มีที่จอด เยอะมาก